สบายดีพี่น้อง
สิไปไสเจ้ามื้อนี้นะ สิไปไส เอา พี่ไปเอาหยังเนี่ย
ไปเอาอึ
ไปเอาอึบ่ สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวหนิงบ้านนาเนาะ ยามเที่ยง สิมาเอาหมากอึไปนึ่งเนาะ หมากอึ ทางใดเดี๋ยวนี้ เดิน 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 เลาะ เลาะ มะเขือน่ะบักใหญ่นี่ มะเขือก็มีเด้ เดี๋ยวหาก่อน
หาอยู่
พี่ ทางพี่ลูก เออ เด้ เด้ บิดเอาไว้นี่
โอ้
เครือมันตายอะ
บิดเอาไว้ มันบ่มีได้
เอาถือเอา
มันบ่บิด
ป้าด อีป้าปวกกิน
ปวกกินมันเลย
ปวกกินแหว่งไปเลย เออ ปวกจนเอาไปกิน
ปวกเอาไปกิน
แถวนี้มีหมากมันอยู่บ่ แถวนี้มีหมากอยู่บ่วะ ไป
มาเอานะแม่
คนน้อยถืกยังครบแล้วบัดนี้ ปิดยัง นี่ดิ ปวกกินจ้า หมากอึ
ไปแน่นอน
แจ็ค ว่าถ้าต้อมเบิ่งดู เอา โจมเอา
โอ้ย
โจมก้นมันลูก หนักหมากอึ อันนี้ก็ไปก็สิบ่ได้ นั่น
วีถิ่มเด้
วีนะได้สิไปนึ่งกิน พี่มาเบิ่งหมากมันบ่ทันปวกกิน พี่ก็มี พี่ นี่พี่น้องหมากนี่ เดี๋ยวนี้งามๆ กำลังเหลื่อม มีสามสี่หน่วยอยู่ทางในพุ้นละ บ่ได้เบิ่งเนาะ เห็นแต่ทางนอกนี่ นี่พี่น้องหน่วยหนึ่งอยู่นี่ นั่งคุกมุกอยู่ อึใหญ่ ไปบัดนี้ ไปนึ่งหมากอึกินกัน <laughs>
เอาเบิ่งมันงาม
มันสิเป็นหยัง กินได้อยู่ดอก
เจ้ามาแต่ย่านไก่ตอดแล้วเอาน่ะไปใส่ ไปเป็น
ข้าวต้มเฮ็ดหยังอ้ายนี่นะ ถ่ายแล้วเด้ ได้ถ่ายข้าวต้มล้างหมากอึนี่ ผ่าหมากอึนี่ คัดก่อน ปวกกินไปละซีกหนึ่ง
อย่าไปว่าอุปเถอะ
สิเป็นหยัง
กินหมากอึ นั่นออกทางมา
อ่ะ คั่นออก ผ่าแล้วก็มาล้างเป็นซีกเป็นซีกว่ะ
สบาย
มันแข็งมันเน่าเลยแม่ อันนี้นะ
บ่ได้เน่า ปวกกัดกินเนาะปะ
จั่ว
มันเด้
โอ้ย เป็นอันนี้ตัว
เอาบ่วงมาอ้าย มีบ่วงไหมอ้าย เดี๋ยวเอาบ่วงมาในกระต่ายลูก ขวดในมัน
มันเหียงว่ะ
มันอยากเคย
อยาก แต่เจ้าก็ยังอยากเนาะ
ใส่บากอันว่าอันนั้นนะ หวายอีป้ามันป่ง
ตัดมาแกงสิ
เบี้ยมันป่ง
ดีวะ
โอ้ ไปเอามาปลูกบ่ได้อึด
อย่านะ มันใช่แล้วดีอยู่ บอกไปที คนลืม ใจมันออก
เออ ปาดจั่วเอาไว้นั่นแหละ เอากอยมาใส่ปะเอ้ย
เด้ คือแต่มันแท้ๆ ได้
เด้อ คืนหนึ่งละกอย มื้อแลงกะสอง มื้อฮื้อกะสาม กินได้
อยากได้คืน
เออ มันแห้งวืบวับอยู่ อาเฮ็ดแนวใด ผ่าเรียบร้อย บัดนี้ก็เสิร์ฟใส่หวดหนึ่ง บัดนี้ไผกะแหล่ปีปี้ปานผู้ผ่าบักอึบัดนี้
บ่
แนมไปดีกว่า
กระลุกแล้วบัดจูนะ
สิวยวดๆ มื้อหนึ่งเอาฮ้อนนะ หนึ่ง ไผมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล เอาอีกก็ได้
<laughs>
เอาไปข้าง เอาไปข้าง นะ จะไปข้าง ตีนว่าซอกลงไปใส่หวด <laughs> ตาย้าน ถ้ามันสุกเด้อ บัดนี้มากินนำกันเด้อ ตอนเพลนี่แหละ ตอนเที่ยงตอนนี้ เอ้ย
เตาลงไม่รู้
ล่มแล้ว คุก็ล่มแล้ว อุ้ย ป้าหุงข้าว อยากกินแกงหน่อไม้ได้อบัดนี้
เอาตะกร้าขาง แกงยอดหนึ่งสองยอดแกง
มีบ่อันนั้นน่ะ
จะนั่งกับสองสามใบ ใบหนึ่งแล้ว ที่ครบอันนี้
ชิมไปก็ ก็ยังมาในหุ่น
โลก จะตัดเราตัดมาทำมันได้มันฟู
ได้อันอีเพ่งปลูกไว้ในเหง้าพร้าวน่ะติดอันนึง พอไปเก็บคนขี้หมูไปใส่ในกกพร้าวเพิ่นสิงาม กกพร้าวน่ะบ่งาม บางยานางน่ะเขียวๆ มันก็ได้สี่ใบบ่
มันแซ่บกระโดดอีก
สุกแล้ว สุกแล้ว บัดนี้มาเด้อ มาเด้อ กินแล้วได้บัดนี้
ยายเถอะเดี๋ยวยายนี่
มุนในกะเพราอีกวะ
ลงเสือเห็ดอีนี่ คอยออกไปก็กดดู
ออกไปนะ
เอาไปยังไงวะ
เที่ยวออกไปยัง
เอาไปเงียบอ่ะ
กินเลยเนาะ
นี่เอามาดิ
มันดำนะ
มันนะครับ ถ้าเป็นบ่ปลาเห็นมันอันนั้นเห็นสิมันเนาะ
โอ้ยมันตายโพดอีปลาปลาอันนั้นโพด ยายเนียงเราบ่เห็นดอกเห็นแตะขา เขากล้องบ่ได้ละใหญ่โพด
เออคือ
มาอื้ออะไร
อืม มันต่ำมันบ่เห็นคนเลย เอาใหม่อีกบ่ได้ ตายเดี๋ยวบ่ได้กินดอกมันนี่นะ บ่เห็น
เอากินเลย
ดีได้แล้วบัดนี้
เลยกินจ้ะ
กล้วยชุกกับมี
ยำเจมไอเมินจะพี่เราเอาไปกินแล้ว
ก็กินได้
อาม่าข่าวหนึ่งพระเจ้า
กินได้จะกลัวยังเอาบุจะ
บ่ เจ้าคือไอคือกินหลายลูก
กล้วยจะทำงานก็มาเบิ่งนะ
เขากินได้แต่เค้กคือ
นี่นะ กล้วยแล้วบอกว่า
มันจะเอาให้พี่น้องเบิ่งเต้
อุ้ยหมด
มากล้วยซุกก็มีเด้อพี่น้อง
ตอดอ่ะ
เขากินบ่
หนากล้วยซุกยายแหล่แล้วปลูกในสวนนี่แหละ
ยายเพจจะมาถ่ายเบิ่งหน่อย
นี่เด้ต่างกับปลูก
ยกแวบขึ้นแม่นยังวะ
แน่น้องพระจุลายจ้าใช่มันมีแต่หมดแดงน้อยใช่ปะ
เคาะ จ้าไปป่าเราได้จังแล้ว
เอาอีกไปได้ ผ้าไว้น้ำได้เด้อ อยากหัวเด้
ยำยำอร่อย
ลืม น่ะ ร้านทรายว่าอร่อยอร่อยมาเด้อ
กินบ่จีกล้วยนี่ไอ้ ได้เดี๋ยวเนาะป้าน้ำทำเลยเนาะ
บอกกินแล้ว แต่มันอันนั้น
มันหอดแต่
มาบักหลาทั้งอ่านมันยังอ่ะ
เขากินได้แล้วเค้ก
โอ้โห เค้กก็กินได้ เช้าไอจะกินเค้ก
กินยาวอ่ะ ถ้าไปยาวโอ้ย
เออ จีกล้วย
บักเตอร์จึงได้กังว่าสิได้กินเค้กกูบ่ได้กินนะซ้ำ
อืม
ไอขึ้นก็เจย
อืม
มันน่ากระเซ้านิดเดียวนึง ไปกินเบิดไอ
เช้าจะกิน
จีกล้วยมันแซ่บเด้อ
ถ้าจะกินได้นะแม่นะเพิ่นบ่ได้กินคนท่านได้กินได้ปานนั้นนะแม่นะ แต่ว่ากินแล้วมันอาย
ยายแหล่เอ้ยกินข้าวกับบักอือ
ขี่บ่ออกเลย ขี่บ่ออกเลยนะแม่นะเพิ่นนะ
โอ้
เอาไปที่ มันเข่าอันนั้นนะ
เออมันนั่นนะขี้บองดีเลยปะจังมันเป็นยังไข่
เป็นหมากไม้ลำสายลำพุ่งมาจากว่าไปพ่นยามาให้ลูกกิน
เด้ ถ่ายบอก
ให้มันเป็นแต่ลายมือเลย
เจ้าว่าธรรมดากันนะ ด็อกเตอร์มันทราบวัคซีนบ่
ชักเพลงเรียน
นั่นแหละ
เขายังมือค่ะ
อายังไม่ใหญ่
เออมันก็ทันได้ซักคือกัน ฮัดหรือว่าอะไร
มันซักกับตอนเมื่อกี้นะแม่
ฮัดกับบ่แซ่บเป็นบางฮัดโอ้ย
บักเตอร์ได้ซักเลย
แพ้ไปรู้
บักเตอร์ได้ซักกับแม่ได้ซักกับตอนเมื่อกี้กับเฮา
โมเมนต์จีกวนเผากล้วยแล้วพู
กินกับข้าว ข้าวเจ้ากินกับยังกันแล้ว นั่นเจม
บ่เลิกแล้วว่ามันเพิ่งนั่นแล้ว หัวบ่แล้วเดี๋ยวไปให้กินกับบักอื้อ
แล้วหรือเปล่า มันจะกินสามคน
จนเต็มกระโตวะ เขาอำละเขาร่ำว่างรุมพวกขาวไปแล้ว ลุงนะเออไปเออมันไปบ้านวาย
น้ำมือมันน้ำลาย ตอนนั้นว่าบ่อยากไปมันยังมีสมอ
ตันน่ะบ่อยากไปนะ
ขาเหรอ
อยากไปเลยแล้วว่าอยาก
เอาไปไปมาโพดโลดโพดมา ไปสะก้อนนั่งสะก้อน
ก็อร่อยนะเขาเอามากิน
เพราะที่ไปน้ำมันค้านไปมันกับพ่อไปอยู่
ไปพ่อน้องชายวะ ล้มความรถมุ่ง
ไผคือหนาขาวแต่บางอ้ายคือหนาขาวแล้วเอาไปต่อมา กล้องอันนี้ดีเด้อหนาขาว
ตั้งที่หลอกเลย
เอาออกแล้วก็เนียนแต่เขาเรื่องเฮ้อ
เอ้า
ขนาดกล้วย
ใส่อันมา
มาแล้ว
คำมันใส่อัน หยัง
ใส่ก้อย
ใส่มะพร้าว
ใส่ข้าวใส่ก้อยเนาะ
บ่ใส่ก็ใส่มะพร้าว มัน ก็หากินแต่หวานแล้วก็บ่อยากเจ้าก็บ่ว่าบ่ใส่ยาน้ำตาล กินโลด กินสดโลด
หยุดกินดิบนะ
ไปเฮ็ดบุญแล้วกินหลายเลย
คือข้าวต้มตัดขึ้นไม่ได้ร้ายแต่ข้าวต้มตัดนะ ส่วนน้อยคือมันก็หลายคนนะครับเป็น
อ่ะเขาอยากข้าวต้มตัดเด้
ได้จังกินเลย
เขาอยากเจอแล้ว
มาลากันตัวน่ะเอาไปห่อนะ สองโคมก็ตัดแหละ
กล้วยสุกก็มีมาเด้ กล้วยสุกก็มี
เออกินกล้วยสุกกับป้ากับข้าวสิแซ่บก็บ่อื้อมาจัง
กล้วยสุกกินแล้วมื้อเช้านี่บ่อยากกินอีก
บดเล็กน้อยคู่เจ้าเด้อมันตายบ่เบิดอ่ะ มันยังออกบ่เบิดอ่ะ
มากล้วยสุก งามก็งามแซ่บก็แซ่บ
ก็คือยายแหล่แท้หมากนี่นะมึงเนี่ย เห็ดอุปุเป้า
คือผู้เจ้าก็ได้ติ เขาจะมาย่อขึ้นย่อลง
เละเบิด
อร่อยอร่อย
บ๊ายบายพี่น้องเนี่ย ฝากนะแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
เราเอาว่าบุเป็น
เอาเลยฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
กดติดตาม
กดติดตามนะ
ให้ช่องสาวหนิงบ้านนาหน่อยเด้อ
ให้ช่องสาวหนิงบ้านนาเด้อ
บ๊ายบาย จ้ำด้วยป้าเม็ดสีแดงๆเนี่ยป้า เออ นั่นแหละ แจ๊บ